สำบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาบัดนี้ มีแต่ปลาเมาไปเฮือนผู้ขาพ่อแม่พี่น้อง ก็ ในใจผู้ขาก็บ่อยากมันบ่อยากขักปานใด เลยผู้ขาก็เลยมาบาดนี่ มาเอาใจปลาเมาน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ขาเป็นผู้ชายเนาะ
โอ้ย
ก็ต้องเอา
คือคัก คือคักขี้ดีอัดคักเนาะ
โอ้ย ป้าเมากับป้าเมาเป็นมือกล้องพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้อันนาเพิ่นน้อยหนึ่งก็สักกะ สิมีแนวได้หนึ่งอย่างพ่อแม่พี่น้อง ใส่นอกบาทนี่เนาะ
เอามื้อนี่สิให้อันเพิ่นส่งกาแฟให้กิน ของข่อยเด้อจอกลาย
เอาปฏิจากลาย พ่อแม่พี่น้องกาแฟกาแฟป้าเมากินกาแฟพ่อแม่พี่น้อง
กาแฟก็กินโอวัลตินก็กินพี่น้องเอ้ย แต่เวลา
โอ๊ยป้าเมา
อะไรเหรอ
ไอ มีดบาด
บอกเขาทา
อุ้ย
<laughs> จะแม่นซ่า
มันบาดสองนิ้วป้าเมาโอ้ย
จะอย่าเด้อจะอย่าเด้อ
ป้าเมาอยู่ใกล้พ่อพี่น้อง เฮ็ดใส่เพิ่นเป็นอันใดบาดนี่
เพิ่นฮู้ว่าข่อยเป็นตากล้องพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาซ้ำเพิ่นสิเฮ็ดนะ
บ่ได้คันอยู่ใกล้ถึงความมือป้าเมาว่าแม่พี่น้องเจ็บเบิดได้นี่นะเราทุ่มเบิดได้นี่นะ บ่ได้ได้ อ่ะเพิ่นก็บอนบ่ใส่แห้งดอกอันล้างบ่ขานะแต่เพิ่นใส่ได้เลย
<laughs> เอาบ่วงเด้อคนให้ข่อยนะเอาบ่วงเด้
หืม มาตัวเพิ่นเอาบ่วงผมนี่เนาะ
เอาบ่วงเด้ห้ามเอาซองคนเด้
เพิ่นบอกสองคนแต่ผู้ขานะ ส่วนหลายจะเอาซอง
เป็นหยังข่อยจังไว้เอาซองคนซองอันซองมันน่ะข่อยสิเอาไปดังไฟ ให้มันแห้ง
แปลว่าเพิ่นใช้ประโยชน์ได้พอแม่พี่น้อง
แม่น
ซองกาแฟ
แต่แม่ข่อยยังหาข่อยให้แม่ข่อยไปหยิบคันบักเบงขายพุ่นน่ะ
โอ้อันนี้นะบ่
แต่แม่ทุ่มยังแม่นสิเก็บสะสมไว้แล้วก็
โอ้
ไปหยิบคันบักเบงขายแล้วก็สิขายคู่ละ20,000คู่ละ100เพิ่นหยิบงามเด้แม่ทุ่ม
ประโยชน์ประโยชน์ได้เบิดทุกอย่างเนาะ
แม่น ได้เบิดบ่ได้ถิ่มพี่น้องอันนี้นะ
เด้อ
แม่บ่อยู่แลป้าเมากะหยิบบ่เป็นเนาะป้าเมาก็ไปดังไฟ เป็นประโยชน์คือกัน
พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่สิเฮ็ดแต่ให้ป้าเมานะ ผู้ขากันลอยคือกันโอวันตินพ่อแม่พี่น้อง
กินหั่นน่ะบ่ได้คือกันพี่น้องกินน่ะ
ผู้ขาบ่ค่อยกินกาแฟกาแฟพวกไอ้ อัน เอ็มหลอกเอ็มร้อยแบบนี้ผู้ขาก็บอกค่อยกินพ่อแม่นะคันกินก็กินพวกไอ้สปอนเซอร์นะกินอยู่
กินโอวัลตินกิน
ผู้ขากินโอวัลติน
สปอนเซอร์
โอวัลตินสปอนเซอร์แบบนี้กิน แต่พวกเอ็มร้อยบอเป็นพวกไอ้กระทิงแดงนี่ผู้ขาบ่ค่อยกิน
โอ้
โดยกินก็น้อยนัก
เจ้าคือบ่ลองกินเบิ่งเครื่องดื่มมัน ไปซื้อออกมาเบิดซองหั่นล่ะ
อันนี้ไว้ใช้เนาะประมาณเนาะ
ไว้หาก่อนก็ได้
ผู้ขาว่างนี่เนาะ
แม่นเดี๋ยวข่อยเก็บเองดอก
มาเอาใจพ่อแม่พี่น้องมาเอาใจป้าเมาถึงที่ปวดโพย
คือ
ป้าเมาเพิ่นบ่ไปเฮือนผู้ขาบาดนี้
เห็ดกะตีเอาได้พี่น้องเห็ดกะตีมาเอาใจ
ก็เลยเอาใจป้าเมา นิดนึง
เอานั่ง
โอ้ยนางถือบ่เนาะป้าเมาผมมานั่งนำนี่
เดี๋ยวสิใส่กล้องหน้าสินั่งนำอยู่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องมาป้าเมาสินั่งนำเด้อบาดนี้
<laughs> หายเป็นยังจังหายอะนะ พี่น้องท่านผู้ชมเอ้ยเขามาเบิ่งแหน่เป็นอีหยังอะนะ บ่ เป็นหยังคือเศษน้ำหูน้ำตาปะนั่น
ความจับกาแฟ ให้ป้าเมาพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องไอ้ป้าเมาบอกว่า อันเดียวบ่ทันได้สตาร์ทว่าซั่น โอ้ยว่าผมจับกาแฟมาว่าสิอันให้เพิ่นหมู่ปูดจูด
อ่ะขอ เขากล้องนำกันนะพี่น้อง กับสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เขามาหับส้มส่องสาว แพงเนาะต่ออีกคลิปที่สองพี่น้องเอายาวๆเลยเนาะ จักสีมีหยังแหน่เว่าให้พี่น้องฟังมันโอ้ยได้อันไรแนวเนาะ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มานะก็ ถือใจป้าเมาเนาะ อีกส่วนหนึ่งมันหลายๆคนก็ถือใจหลายๆคนพี่น้องเลย
ว่า บ่ติดใจ
ป้าเมาเอ้ยอยู่เป็นโสดนะดีเพิ่นว่า คอยนะ
โสดก็ดีพ่อแม่พี่น้อง
ดีเพิ่นว่าเพราะว่าคอยก็ได้ผัวต่างประเทศโลด หายไปเจาะอยู่นะ <laughs> กินกาแฟนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โสดก็ดีเนาะมีครอบครัวก็ดีเพราะว่า ทุกๆอย่างมันก็จะมีข้อดีเนาะของแต่ละจุดนะพี่น้องจุดมีครอบครัวก็ดีไปอย่างหนึ่งโสดก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะมันก็มีดีมีบ่ดีเนาะปนกันไปเนาะคิด
มันมีแต่ละมุม มันมีมุ
แม่น
มจุดหนึ่งก็ดีมุมจุดหนึ่งก็บ่ดี
แม่น
สปุคาเคยเป็นโสดมานี่บ่ ว่าดีบ่พ่อแม่พี่น้องชีวิตว่าไอ้ดีบ่ แต่พวกขาก็บ่เคยมีครอบครัวนะพวกขาก็ว่าโอเค
ดี อื
ในความคิดของพวกขาพอเป็นนั่งเกี่ยวในนั้นมัน
ม
ตอนนี้เฮาบ่ได้มีภาระหยังหรอกพ่อแม่เนาะแบบว่าเฮาอยาก หยังเฮาก็ซื้อกินแบบนี้เฮาอยากไปไสเฮาก็ได้ไปนะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ค่อยยุ่งยากพอปานใด แต่ว่า อันนี้เฮาเป็นวัยรุ่น ถ้าเฮาคิดในมุมมองแบบ คิดว่าบัดเฮา เฒ่าแก่มาแบบนี้ก็
โอ้ยแม่เพิ่นมาหยังน้อ
คิดยากๆแน่เพราะว่าเป็นจังอย่างนั้นเฮาต้อง ไอ้ไผสิเบิ่งสิแย่งเฮาหานะพ่อแม่พี่น้อง
เอ้าเพิ่น
โดยเดี๋ยวแป๊บหนึงนะพ่อแม่พี่น้องแม่ผู้ขามา
แม่จะไปไหนน้อ
แม่
สิไปไส โอ้พา เอาไปเอากระแจเฮือน หน้าใหญ่ก็ไปน้ำติลูก
น้ำยังไม่ตื่น ฉันเจอกินข้าวเบิ้ลเลยบ่
เอาผ้า <laughs> ผ้าสิงัดข้ออีนางแหละ <laughs> โอ้ยังเห็ดหัวบ่ทันแล้ว
ไปเห็นทั่วอยู่หน้าพ่อแม่พี่น้อง
ยังเห็ดหัวเห็ดห้าวเนาะ
ทั่วอยู่หน้า
เอาจักหน่อยพี่น้อง ทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วกับชีวิตประจำวันแต่ละเล็กละน้อยเนาะผสมผสานกันไป เฮาก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดเวียกเนาะจานเนาะ
โดย
แต่ละมื้อละเว้นเพราะว่ามันเป็น ฤดูเก็บเกี่ยวเขา ถ้าเฮาแล้วเขามันก็สิสำบายเนาะจานเนาะสิสะดวกกว่านี้เนาะ
โดยแม่น
บางสิ่งบางอย่างก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านท่านผู้ใหญ่เพิ่นเป็นผู้ยิ่งเนี่ยล่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นก็รุ่นเล่าเข้าแม่เพิ่นก็ให้คำแนะนำป้าเมาหรือว่าเตือนสติป้าเมาเนาะเพราะว่า ชีวิตของเฮาชีวิตคู่มันมีแต่ล่มเหลวเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยก็ขอขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อขอขอบคุณเอื้อยทุกๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะแล้วก็น้องนงที่เป็นห่วงป้าเมา เพิ่นย่านป้าเมานี่ คิดกับเจ้าจนเกินไปหั่นนะและย่านมานอนละทมคมคืนอยู่ผู้เดียวอีกหั่นนะ
อ๋อ โดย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 
เนาะเพิ่นเป็นห่วงขอขอบคุณหลายๆเด้
โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อที่เป็นห่วงป้าเมาก็ได้
อ <laughs> เด้อเป็นห่วง
อืม
แม่นอยู่ บางคนเพิ่นกับชีวิตเพิ่นชีวิตความหักเพิ่นสมบูรณ์หั้นนะเพิ่นมาเห็นเฮาแบบนี้เพิ่นก็รู้ต้นสงสารว่ามันอภัพคู่อภัพหักไว้สินะ
โดย
ก็สิเป็นห่วงเฮาย่านเป็นคือเก่าอีกหั้นนะ
อ
คือเก่าคือืจังใดแบบมีคนมาหักแล้วมันเขาบ่หักเฮาแท้หั้นเด้
ม อืมอืม
เขาบ่หักเฮาแท้จริงเขาก็สิมาสู่ข้างสู่ข้าวแล้วก็สิ จากไปแบบซี่หั้นนะ เพิ่นก็สิเป็นห่วงก็ขอขอบคุณเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะที่เป็นห่วงป้าเมา
ใช่ที่เป็นห่วงป้าเมาหักอัน
โดย ก็น้อมหับด้วยใจจริงเด้อป้าเมาบางคนเพิ่นก็ขอโทษยันว่าเว้าแห้งนำบ่แห้งเนาะเหมาะสมกับป้าเมาเพราะว่าเป็นห่วง
เว้ามาน่ะดีแล้วหนึ่งมาให้ก็ให้เฮามีสติพ่อแม่พี่น้อง
แม่น แม่นแม่น
คันพ่อแม่พี่น้องบ่ตักเตือนบางทีมันขาดประการใดสิ่งที่บ่ถือหูถือตาหรือว่าสิ่งที่บ่เหมาะสมก็คันพ่อแม่พี่น้องบ่ตักเตือนพวกผู้ขาก็บางทีก็บ่จักได้พ่อแม่พี่น้องโดยบ่จักว่ามันสมีสมควรบ่ป้าเมาหรือสมีสมควรบ่จ้านั่นน่ะสิ
โดย แม่นแม่น โดยโดย
ก็ต้องตักเตือนผู้ขาก็ไม่อ่อนตอนปลายแต่บางทีก็อาจจะสิเฮียนมาคือการในแนวในหนึ่งแต่บางทีมันก็คนเฮามันบ่เก่ง
โดย
บ่เก่งเสมอไปได้พ่อแม่พี่น้อง
โดย ป้าเมาอันความคิดของป้าเมาเรื่องเถื่อป้าเมาคิดนะก็สิบางสิ่งบางอย่างมันก็สิ เบิ่งก็สิเป็นอันบ่งามก็สิเกินไปคือผู้หญิงคือ ออกโตแห้งบ่อีสานบ่ดีก็สิบางเทื่อป้าเมาคิดว่า ป้าเมาอายุหลายกว่าเพิ่นน่ะนะก็เลยเพิ่นสิเก่งป้าเมาแบบสิก็แม่นอยู่ แม่นอยู่ก็ขอขอบคุณหลายๆถึงสิแนวใดก็เนาะแม่นอยู่ ถึงจังได้ก็ตามเพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงเนาะสิอายุหลายหรืออายุน้อยมันก็บ่ได้เกี่ยวกับอายุดอกเนาะ มันก็เฮาก็ลืมคิดจุดนี้หั้นนะก็ขอขอบคุณเด้อทั้งคุณแม่เนาะสำว่าแม่ข่อยนี่สำลูกเพิ่นว่า ก็มีความหักก็ดีเพิ่นว่าแต่ว่า เฮาก็ต้องคำนึงถึงเฮาเป็นผู้หญิงหั้นนะ
โดย
เพราะว่าญาติมันพลาดอีกเพิ่นว่าเนาะ ก็เว่าไปเพื่อความเป็นห่วงเป็นใยก็ขอบคุณหลายๆบ่สุขุสุคนเนาะ ทั้งผู้ชายก็ ส่วนหลายเพิ่นก็ คือว่าอะไรเนาะจักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามไปนั่นแหละ
ไปอยู่พอปานนั้น
แม่นติดตามไป
และก็เลย มาบอกความเก่าความหลังบ่คันสิเอา แบบลึกๆเลยนะพ่อแม่พี่น้องแบบเอาแบบประเด็นว่าลึกๆบ่เคยมีผู้แสบผู้สาวบ่ ผู้ขาก็เคยมีหักต่างแต่ว่ามันก็ คือว่าอะไรแหละผมไม่พี่น้องผู้ขาบ่ค่อยมีเวลาตอนเฮ็ดงานเฮ็ดการนะ
คือสิหลายคักเนาะผู้สาวเนาะ
ก็มีอยู่แต่ว่า มันก็คือว่าอะไรแหละว่าสิเอาอีหลีเป็นจริงเป็นจังก็ ส่วนหลายกับผู้ขาก็ อกหัก <laughs> อกหักไปตามๆมาตลอดนั่นแหละผู้ขากันนะ อกหักก็อกหักเพราะหยังอกหักเพราะเฮากับเป็นนำผู้ขาเองพ่อแม่พี่น้องมันผู้ขาบ่มีเวลา
โอ้พี่น้องเอ้ยฟังสำนีป้าเมาฮู้จักจุดอ่อนแล้วบัดนี้เนาะ
โดย ผู้ขาบ่มีเวลาเพราะว่าเฮ็ดแต่งานนั่นแหละบัดคิดแต่ใส่แต่แม่นั่นแหละเฮ็ดจั่งใดสิให้ เพิ่นสำบายใจเฮ็ดจั่งใดสิให้เพิ่น พอมีอยู่มีกินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ได้ โทรมาปัดโอ้ยอันอีแม่เขาห้องหมออีกแล้วอ้ายเอ้ยปัดทางน้องปัดเฮ็ดแนวใดเฮาก็ต้องดิ้นรนเนาะพ่อแม่พี่น้องคันบ่มีก็สิเฮ็ดแนวใด ก็ต้อง เอาแม่ก่อนหั้นนะแต่ว่าในว่า ครอบครัวบ่ผู้ขาก็ว่าคิดบ่ก็คิดอยู่ผู้ขาก็ขนาดนี้แล้วแต่ว่า ได้เข้ามากับป้าเมาก็ว่า ก็ลองๆเบิ่งกันซะก่อนกับป้าเมานี่ก็ก็คุยกันก่อนเพราะว่า สิเป็นแนวใดบ่เอื้อยว่าสิเป็นแนวใดบางทีนะคือกันกับเฮานี่แหละเฮาก็โสดเจ้าก็โสด คือว่าคบกันนี่เฮาก็ต้องอยากให้ ใจมักจังเอาอะไรของนี้เนาะ
โดย
โดยใจมักจังเอา
โดยแม่น
คือกับป้าเมานี่เพิ่นมักผู้ขาผู้ขามักป้าเมาจังค่อยเอากัน
โดย
ถ้าว่า อันนี้ถ้าขามักป้าเมาป้าเมาบ่มักผู้ขา ก็สามารถเอาบ่ได้
โดย
หรือว่าผู้ขาบ่มักป้าเมาป้าเมามักผู้ขาก็ สามารถเอาบ่ได้ผู้ขาก็บ่ยอมเข้าไปแบบว่าที่คำว่าบ่มักนี่ก็คือสิไปเอาไปอยากอันผู้ขาก็คิดว่ามันบ่เต็มที่แล้วพี่น้องจังว่าเป็นหยังจังว่าในนั้นนะจังว่าคบกับป้าเมาแบบคบไปก่อน
โดย โดย
ก็อยากเบิ่งอยากถามใจเจ้าของอยากพูดใจเจ้าของมันมักอหลีบ่บ่แม่นสิ ว่าเห็นป้าเมาว่าป้าเมาดีบ่พี่น้องป้าเมาดี ป้าเมาเป็นคน ไอ้เว้า หลายๆอย่างความคิดแบบไอ้ ได้ปรึกษาได้เว้าได้ แม่นป้าเมาทุกอย่าง กับป้าเมาบ่ขาก็ยอมรับ แต่ว่าให้ถามใจบ่ขาคักว่าผู้ขาว่าโอเคบ่ผู้ขาฮักป้าเมาแบบใดหั้นนะ แต่ว่าลองเบิ่งกันไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง
ยังบ่ฮู้ใจเจ้าของพี่น้อง
ยังบ่ฮู้ใจเจ้าของแบบว่าบ่ฮู้ใจแบบว่า มันสิฮักแบบว่า อยากอยู่นำป้าเมาอยากใช้ชีวิตกับป้าเมาหรือว่าอยากดูแลป้าเมาให้ดีหั้นนะคันแม่นว่าผู้ขาอยู่กับป้าเมาก็ได้อยากอยู่ในจุดๆนั้นนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแต่ตอนนี้ก็ คนผู้ขานี่ก็สิให้ฮักปึ๊บให้เอาปึ๊บโลดถ้าผู้ขาบ่ฮักบ่ได้ฮักบ่เปิดขึ้นความฮักก็ มันก็เอากันก็แม่นอยู่ดอกตอนนี้แต่ว่าย่านพ้นบาดสุดท้ายเฮาก็ย่านได้อำลาปาจากเพราะว่าเฮาก็คือเว้าพ่อแม่พี่น้องเว้าแล้วบ่อยากให้ประวัติซ้ำรอยกับป้าเมาแต่ผู้ขาก็เคยอกหักมาบ่ก็มีบ้างนะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าขาเว้านั่นแหละ
มีเยอะ
ได้เลยพ่อแม่พี่น้องบาดนี้
คัน ออกโต้สำนี้มีเยอะพี่น้องมีเยอะ
ก็มีก็เคยมีมาก่อนแต่ว่าเฮาก็แบบคือเว้านั่นแหละก็บ่ค่อยมีเวลาส่วนหลายก็ เขาเจ้าก็เอาผัวปะพ่อแม่พี่น้อง
สรุปแล้วเพิ่นอยากเบิ่งใจเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ใจเจ้าของก็แม่นก็อยากก็คือเว้ากับเอ้ยเมานั่นแหละเพราะว่าเฮาก็อยากคันหักไอ้เมาก็อยากหักจริงหักจังนะแบบว่าเฮาก็ค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นแต่ละระดับแต่ละระดับนั่นนะ
แม่น โดย
โดย สรุปกันครับแบบนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คลิปนี้ก็คือสิยาวสมควรแหละเนาะเบิ่งก่อนเบิ่งก็เด้อได้จักนาทีแล้ว โอ้ยาวสมควรจ้าเลย อ้าวคลิปนี้เบิ่งยาวเติบเนาะพี่น้องเนาะ สมมาพระควรแล้วฝากติดตามชมคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแห่งใจเนาะที่เขามาติดตามเบิ่งกดไลค์กดแชร์ส่อง สาว แพง ขอบพระคุณทุกภาคส่วนเด้อทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทั้งผู้เขามาเบิ่งมาชม ทุกๆภาคส่วนเลยเนาะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละเนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงบ่สุขสุขคน สำบายดี
สบายดี
พบกันคลิปหน้าเนาะ
โดยคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่พ่อแม่พี่น้อง